พร้อมแล้วตบมือตามกับเสียงเพลงเลยมา เด็กๆตบมือสูงๆดังๆเลย เอาละครับตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วตบมือดังๆต้อนรับกันแล้วกันเลยครับ ตอนนี้รบกวนนะครับว่าตลอดการชมกิจกรรมน้องๆต้องนั่งลงเพื่อติดพื้นนะครับเด็กๆไม่ยืนนะครับเดี๋ยวบังเพื่อนๆด้านหลังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับทุกท่านที่อยู่บนพรมน้องๆคนไหนทำตามกติกาของเราได้อย่างชัดเจนนะจะได้ขึ้นมาบนเวที แล้ว เป็นการเต้นที่นิ่งมาก ท่านมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง กติกาของเรา ก่อนส่งอุปกรณ์ครับ คัดน้องที่เต้น เป็นการเต้นนะครับ ไม่รู้จะเอาใครออกดีเสร็จแล้วนะที่คิดโชว์
Én vagyok a disco, disco, disco macskó, gumi, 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 dog. Én vagyok a disco, disco, disco macskó, gumi, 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 dog. Hit me and happy, jó zene van, hello, leányka, dan, dan, dan. Gumi DJ vagyok.
โทษนะครับโทษนะครับ มีน้องคนไหนว่างบ้างไหมครับ เอาพี่คนนี้ไปเก็บหน่อยครับ
เออดีเหมือนกันเหนื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยจะบ้าเหรอโอ้โหคนนะไม่ใช่สิ่งของจะเก็บได้ยังไงอ่ะ
มาเต้นท่าอะไรไม่รู้เนี่ยเสื้อก็ไม่ใส่
โอ้โหท่าเมื่อกี้นี่นะ ชาวชลบุรีเขากำลังฮิตเลยใช่ไหมครับ ฮิตหรือเปล่าฮิตหรือเปล่า
ใส่เสื้อใส่เสื้อโอ้
โอ้ เหนื่อย
พี่โอนี่เป็นไรเนี่ยเห็นแบบเต้นยักยักแต่หลังเวทีแล้วเนี่ย
โอ้โหแน่นอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะพวกเราทั้ง4คนเนี่ยนำความสนุกมาฝากเพื่อนๆเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีกันหน่อยเร็ว
2 3สวัสดีค่ะ เอาละค่ะเรา มาค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นปีเตอร์พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
มีพร้อมไหมคะพร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้วประจำที่เลย เดี๋ยวเราสองคนแล้วพี่โอ
ใช่ครับเอาละครับน้องๆใครอยากจะพบกับเพื่อนๆของเรากันบ้างครับ โอ้โหไม่ได้ยินเลยยกมือหน่อยยกมือหน่อย ใครบ้างใครบ้าง โอ้โห
อ๋อเสียงดังมากเลย
แล้วพอ ซูเนียร์ อ้าว โอ้โห โอ้โห
กินอะไรเห็นด้วยกินอะไรมาเนี่ย
โอ้โหเลอนานซะด้วยนี่ใจแอนไปแอบกินขนมมาหลังเวทีใช่ไหมเฮ้ย นี่กินขนมโอมด้วยปะเนี่ยโอ้โหขนมติดปากเลยทำไมทำอย่างนี้เนี่ยฮะน้องๆดูสิครับดูดิโอ้โหแอบกินตัวก็อ้วนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ โอ้โห ดูสิอ้าวอ้าวอ้าวดูสิหาเรื่องด้วย
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นสองคนนี้ใจเย็นเลิกทะเลาะกันได้แล้วเราไปเรียกดาราสตรีคนต่อไปดีกว่าพี่โอมไปเลยค่ะไป
มิซึกะโอ้โโอ้ทำไมวันนี้สวยจังเลยอ่ะ นี่เอาเขินด้วย เอ้า
เอ้า แล้วโนบิตะไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
ฮะ
พี่โอว่าวันนี้คือท่าอะไรอีกแล้ว
น้องๆพี่ขอถามอีกที อันเนี้ยมันคือท่าอะไรหรอ
อะไรคะ
อะไรนะ นอนหลับ
นอนหลับพี่โอม
โอ้โห โนบิตะนอนอะไรตอนนี้เนี่ย
นอนกลางวันไงพี่โอม
อะไรใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหไม่ต้องไปทำโนบิตะเขาหรอกจะไปโวยวายเขาทำไม นี่เดี๋ยวให้ปรินเตอร์กับบีมเขาจัดการเองโอเคไหม
อ๋อไปเถอะพี่โอมไป
โอ้โห
โอ้โห โนบิตะ
โนบิตะ
สะกิดแล้วสะกิด
โนบิตะ เอ้ยโนบิตะ
ไม่ตื่นด้วยพี่โอม
โอเค เดี๋ยวพี่จัดการเอง นี่รวมตัวกันมานี่มานี่มานี่ นี่ออกมานี่ นี่นะเดี๋ยวเราจะมาปลุกโนบิตะพร้อมๆกันเดี๋ยวพี่พูดว่า1 2 3แล้วตะโกนเรียกโนบิตะดังๆเลยนะเอาให้ตะลึงแบบตกใจกระเด้งกระโดดไปเลยตกลงนะครับเอาดังๆเลยนะมาเรามาเริ่มกันเลย เบาๆนะเบาๆ1 2 3โนบิตะ เอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน โอ้โหสงสัยจะเรียกดังเกินไป
ตกใจเลย
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคนะโอเค เอาทีนี้ตอนนี้เราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเฉลยได้หรือยัง
ค่ะ ยังไม่ได้ค่ะพี่โอมเพราะว่าเรายังขาดคนสำคัญของเราอีกคนนึงเพื่อนๆรู้ไหมเอ่ยว่าเป็นใครคะ เราต้องเรียกชื่อของเขาให้ถูกต้องนะคะว่าโดราเอมอนนะคะเรียกพร้อมกันดังๆค่ะ1 2 3ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับโดราเอมอนเลยค่ะ
สู้
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。はい、タケコプター。とっても大好きドラえもん。
สวัสดีโดราเอมอน เอาละครับตอนนี้นะครับก็พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเดี๋ยวโอมจะเฉลยเลยนะครับในปีคศนี้นะครับเป็นปีคศ 2014 แล้วอีก100 ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นปีคศ
2110
2114 นั่นเองซึ่งเป็นปีเกิดของน้องสาวโดราเอมอนใครรู้บ้างว่าน้องสาวโดราเอมอนชื่อว่าอะไร
ไม่ได้นะคะ เราต้องเรียกชื่อของเขาให้ถูกต้องเนาะพี่โอม ดูปากจินนี่นะคะ โดรามี่นะคะ พร้อมกันดังๆค่ะ 1 2 3
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำให้โดราเอมี่กันนะ
อุ้ยดีเลยพี่โอม
โอเค
นะครับ มีอะไรสนุกสนุกทำนะครับดังนั้นเดี๋ยวพี่อเล็กกับน้องๆขอขึ้นไปร่วมสนุกได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะพี่อเล็ก
ได้เลยครับพี่
มาเลยนะครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆด้วย มาเลยครับทางด้านนี้เลยโอเค
ข้างหน้าเลยครับ
มาตามเสียงเพลงนะ เด็กๆช่วยกันตบมือตามจังหวะเพลงเลย มา
ドラミちゃんの絵描き歌。お山が二つありました。丸いお家に丸い部屋、丸い窓がありまして、子供が二人覗いてた。お皿のお豆が飛び出した。びっくりしちゃったな。鈴をつけたらドラミちゃん。
ขอเสียงปรบมือต้อนรับโดรามี่ด้วย และแน่นอนครับตอนนี้ความยิ่งใหญ่ของโดรา